NMAX Connected คันนี้มีดีที่
New Yamaha NMAX Connected มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี และอัตราเร่งที่ดีกว่าด้วยระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ตอบสนองทุกแรงบิด และมั่นใจเพิ่มขึ้นด้วยระบบ Traction Control ป้องกันล้อสะบัด ปรับสมดุลความเร็วล้อหน้าและล้อหลังให้สัมพันธ์กัน มั่นใจในทุกการขับขี่ ไฟหน้าไฟท้าย Full แอล อี ดี สว่างชัดเจน ดิจิตอลมิเตอร์สไตล์สปอร์ตครบทุกฟังก์ชัน พร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่แฮนด์ ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop Start System ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม ถังน้ำมันใหญ่ เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร ที่เก็บของขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ Smart Key System กุญแจรีโมทอัจฉริยะ ช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ และช่องเก็บของด้านหน้า